สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะมาเรียกว่าพามาดูอีกแปลงหนึ่ง ซึ่งเป็นแปลงติดกันนะครับ จากที่ว่าใช้ทิพย์ปทุมเมื่อกี้ แต่ตัวนี้นะครับ เป็นแปลงที่ใช้ปุ๋ยต้นทิพย์อย่างเดียวนะครับ อายุข้าวตัวนี้ก็ประมาณสัก3 เดือนได้ นะครับ เราพอมีน้ำนะครับ เราตัดนะครับ เราตัดแล้วเราก็ฉีดทิพย์พลัส นะครับ เสริมนะครับ ตัวนี้นะครับนี่ครับ มันก็จะออก เขียวเขียวตองอ่อนนะครับ นี่ก็คือทิพย์ปทุมจะไม่เขียวมากเหมือนที่เราใช้ ที่ปทุมเมื่อกี้ตัวนี้เราใช้ต้นทิพย์อย่างเดียวนะครับ ก็เนี่ยครับคือข้อแตกต่างนะบางคนนะครับเขาก็อาจจะไม่ถูกใจในความเขียวนะครับ แต่ว่าถ้า คนที่เข้าใจในพืชนะเขาจะรู้นะครับ เพราะว่าคนที่เคยใช้นะครับ มันจะเขียวประมาณนี้นะครับ เพราะว่าพืชมันจะไม่ค่อยต้องการความเขียวมากนะครับ เพราะว่าเขาจะเก็บสะสมแร่ธาตุนะครับ ไว้ ในตอนที่ว่าตั้งท้องนะครับ จะเขียวในตอนนั้นนะครับ การที่ดูนะว่าข้อสังเกตของเรานะ หลักๆเลยครับ ก็คือไปลงไปถอนดูรากได้เลยนะครับ นี่เดี๋ยวเราถอนให้ดูครับ นี่ครับ เห็นไหม หลายๆคลิปนะครับ ผมให้ดูนะครับเห็นไหมต้นลำต้นจะใหญ่นะครับ นี่ครับ นี่คือข้อดีของปุ๋ยเรานะครับ นี่ดูรากของเรา เขาจะมีการเรียกว่าแตกรากออกใหม่ ตลอดเวลานะครับ นี่แล้วรากก็เยอะ นะครับ นี่คือข้อดีของปุ๋ยต้นทิพย์ของเรานะครับ ซึ่งมันทำงานอยู่ตลอดเวลา มัน จะค่อยๆดูดซึมแร่ธาตุนะครับ นี่คือข้อดีของเรานะครับ ก็ สำหรับท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ สอบถาม นะครับ พวกเราได้ นะครับ เดี๋ยวไปดูให้ไปดู <coughs> ปุ๋ย ตัวนี้นะครับ เราใช้ เรียกว่า3สูตรเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าตัวนี้ที่พูดเคยเกริ่นไปแล้วว่าปุ๋ยนาตัวนี้เจอปัญหาหนักก็คือ เขาไถปรับหน้าดินนะครับ ซึ่งหน้าดินจะขาดปุ๋ยนะครับทำให้ แร่ธาตุในดินหายไปนะครับ เราก็เลย หว่านทั้งต้นทิพย์นะครับ รอบแรกในการรองพื้นนะครับ แล้วก็พอตัดนะครับ เราก็ฉีดทิพย์พลัสนะครับ แล้วทีนี้ พอมีน้ำหน่อยนะครับ เราก็ ใส่ทิพย์ปทุมนะครับ ก็ในปริมาณที่เบาบางมากเลย ตัวนี้ประมาณสักครู่หนึ่งนะครับ ในอัตรา2ไร่นะครับ ผมใส่ประมาณครู่หนึ่งเองนะครับ ก็เนี่ยครับความเขียวนะครับ ก็พอแล้วนะครับตัวนี้นะครับ ครับ
สองนานี้ก็คือแตกต่างกันเลยนะคะ เพราะว่านานี้จะมีปัญหาเยอะเราก็เลยใช้3สูตรที่บริษัทเรามีถูกไหมคะแต่ส่วนนานี้ก็คือใช้แค่ ต้นทิพย์อย่างเดียวกับฉีดทิพย์พลัสนะคะนี่คือความแตกต่างของเขานะคะ สำหรับใครที่ชอบสูตรไหนก็สามารถเข้ามาขอคำปรึกษาหรือว่าขอคำแนะนำได้ที่ช่องทางไหนบ้างคะ
ทางเพจนะครับส_สำราญดีนะครับ แล้วก็ YouTube ก็สำราญดี channel นะครับ แล้วก็ติดต่อพวกเราโดยตรงได้นะครับ ทีมงานส_สำราญดีนะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ เพราะว่าเรามีเรียกว่าทีมที่ปรึกษานักวิชาการนะครับ คอยให้คำปรึกษาเราอีกทีนะครับ ก็มี ข้อมูลดีๆ ก็จะนำเรียกว่าเอามานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกันต่อไปสำหรับ คลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ